วันนี้ก็จะพามาชมพระราชพิธีพยุหยาตราทางชลมารคค่ะ เชิญรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลืมดู
เนยมานี่ลูก
ในการถ่ายภาพนะครับ สามารถบันทึกภาพได้ สามารถบันทึกวิดีโอได้ สามารถไลฟ์สดได้ ข้อห้ามของเรานะครับนะครับตามที่กระทรวงต่างๆได้ประชุม เบื้องต้นนะครับ การถ่ายวิดีโอนะครับ หรือไลฟ์สดห้ามนำหน้าหน้ากล้องนะครับ ไลฟ์สดผ่านขบวนตัวเรานะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับไลฟ์สดนะครับ ขบวนเรือผ่านด้านหลังอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผ่านขบวนขบวนเรือนะครับด้านหน้า ไลฟ์สดได้นะครับแต่ กล้องของตัวเองไลฟ์สดลักษณะนี้นะครับขบวนเรือผ่านเราลักษณะนี้นะครับก็ห้ามเด็ดขาดนะครับ ก็ห้ามเด็ดขาดจากอ่า รอมนะครับแจ้งมา
รู้จักรู้สิบตัดด้วย
แล้วก็ กำชับนะครับช่างภาพนะครับ ตามที่ตกลงกันไว้นะครับตอน
โอเคไหมเพื่อนๆภาพบรรยากาศโอเคใช่ไหมโอเค
เชิญเรือออกจากกลุ่มนะครับ ห้ามเกินเขตนะครับ รางรถเครนรางเครนนะครับ โซนด้านในนะครับ ให้เป็นพื้นที่เจ้าหน้าที่นะครับของเจ้าหน้าที่ใส่ชุดชูชีพนะครับเจ้าหน้าที่เชือกรอกนะครับ ในการปล่อยเชือกนะครับ ต้องใช้พื้นที่ในการปล่อยเชือกนะครับ นะถ่ายภาพห้ามเกินนะครับ ติดเครนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของช่างภาพเองด้วยนะครับ
บ่ายสองค่ะบ่ายสองนะคะเรา เออบ่ายสองนะคะ เราจะให้เข้าจุดคัดกรองสแกนนะคะ ตอนนี้เชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยรับ
สำคัญที่สุดนะครับอุปกรณ์นะครับอย่าให้ขาด วันนี้จะไม่มีเรือยางวิ่งโดยเด็ดขาดนะครับ อุปกรณ์ของท่านต้องอยู่ในสภาพพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นชูชีพห่วงชูชีพ พายพร้อมอะไหล่ฉากนะครับเส้ากองชนะทุกอย่างให้เจ้าหน้าที่ประจำเรือตรวจเช็คเรือของท่านนะครับให้เรียบร้อยก่อนออกเรือครับ ผมยังพอมีเวลานะครับ กำหนดการลงเรือนะครับสิบสองนะครับ สิบสองจุดศูนย์เราจะลงพร้อม สิบสองหนึ่งห้า เราจะถวายบังคมโดยพร้อมเพรียงกัน นะครับ สิบสองสามศูนย์ เรือลำแรก จะออกจากอทบเพื่อปฏิบัติภารกิจครับ ตรวจเช็คอุปกรณ์ของท่านให้เรียบร้อย เรือเรือที่ยืนแถวอยู่หน้ารถห้องน้ำนะครับผมรบกวนถ้าได้ยินเสียงผมยกมือหน่อยครับผมจะได้เช็คว่าได้ยิน สำหรับช่างภาพที่ รอบันทึกภาพและก็บันทึกวิดีโอนะครับเวลา สิบสองหนึ่งห้า นะครับ ฝีพายทั้งหมดจะถวายบังคมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับจะเป็นภาพที่สวยงามท่านสามารถรอบันทึก ตอนนี้ได้เลยนะครับ เหลือเวลาเก้านาทีครับเหลือเก้านาที
เกมมันไม่ให้ไม่ให้ฟ้าค่ะ
พี่
ค่ะพอดีพี่เป็น
ที่อยู่ในกระบวน
แล้วเรื่องนี้
บอกว่า
ที่มีบัตรก็เข้าไปได้
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ายืนยืนมาฝั่งนี้นะ
อาจจะ
บัตรยืน
ไป
อยู่ฝั่งนี้
แต่ถ้าพี่อยากแนะนำให้เป็นตามตาม
ไม่ได้ดูที่คลอง
ก็ได้
น่าจะไปน่ะ
แต่ว่าถ้าวัด
อยู่ฝั่งนี้แล้วก็
พี่ก็ได้บัตรใช่ไหม
มาจากวัด
พี่ได้ลูกชายค่ะ
โอ้โอ้นี่ก็
แบบพวกท่าเตรียม
หลานนะเออยินดีเนาะ
เราก็คงจะได้เดินไปได้บัตรยืนเนาะ
น่าจะใช่
ยืนเขาก็ยืนแล้ววะดีก็ไปแง่คนของอื่นแม่นบ่พี่
บ่ได้มีสมุดดอกโอ้ตั้งหลายปีเด้
ยังไม่ได้ใส่
มาจากระยองมาตั้งแต่ตีสี่หลงทางมาลูกไส้น้ำรถออกไปรับ
ไม่ได้ตั้งใจมาหรอกดีวันนี้ว่างเลย
มาตั้งแต่ตีสี่จ้ะ มาแบบนั้น
สวยค่ะวันซ้อมใหญ่ก็สวยฝนตกก็ก็ยังสวยอยู่
มันไม่ได้มีเวลามาครับ
สวยมากๆแม่ทนหรอ สมก็อยากเห็นเล่าอยู่
ไปนั่งหน้าเอาเรือกับ
บัตรหนึ่งก็ได้ผู้หนึ่งได้เนาะ ข่อยมีหลานหน่อยมานำสิได้บ่ ข่อยได้หลานมานำข่อยมีสองบัตรแต่ว่าข่อยมีลูกสาวกับข่อยกับหลาน
โอ้
บ่ไปนำบ่ได้เด้หลานเนี่ย เดี๋ยวมันอยู่จังได
อ่อน
ก็สิขอเขา
เขาได้แล้วว่า ได้นั่งหรือยืน
ยืน
ได้ยืนเออมันมีมองหลายอยู่ยืนน่ะ
สิได้หรือสินั่งล่ะเขาก็รู้เลย
เสาร์ว่าเสียมาอยู่สองนอคือกันหลายโอ้ยยานคนหลายบ่มาโอ้ยจังสั่น ไม่ได้เบิ่งนำเขาคือสิได้เมื่อบ้าน
บ้านบ้านสาม อันนี้เดี๋ยวมันก็ออก
อืม
ในคน เพราะในคน แดดแดด
ถ้าเบิ่งเด้อว่าหวยมันสิออก
ฮะ
ถ้าเบิ่งว่าหวยมันสิออกไม่นี่ แต่เบิ่งเด้อ เจ้าเบิ่งเด้อว่าสิออกเลขออกเลขใดหั่น
ฮะ
ว่าเบิ่งเด้อหวยมันสิออกนำ
อ่า สามมาทางนี้ เอาของ นับหนึ่งนับสองให้เห็นค่ะ
โอ้ยคิดเลยดูเห็นแบบดูแค่นี้ก็เป็นบุญตาแล้ว เป็นบุญตาแล้วที่เราได้เห็นแค่นี้
เราพูดในการ นี่วิชาเราสอนได้ วันเตอร์ นั่นแหละที่อยู่มาดูนี่ก็ทำทำสมาธิทำท้องที่ไหน บางนาเหมือนกันใกล้ๆกันนะ ไปดิเข้าใจอยู่แล้ว อย่าเลยอะไรเลยไม่ดึงคน
เต็มเลย
เก้ากิโลแคลอรี่
ถ้าช้าไม่เลย
ครับท่านที่โตอยู่ อยู่ตรง
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตก่อนออกเรือ นะครับ
เหรอเหรอ
เออ
เหรอ
แล้วตกลงในหลวงนั่งคันไหน
ไม่ไม่ในหลวง โต๊ะ โต๊ะ
อ๋อ
ว่าไม่ได้ลงอะไร
อ๋อ
ต้องนั่งที่พื้นอ่ะถ้านั่งจริงๆอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาก็นี้เรา
แล้วเขาก็มีบัตรเข้าไปทำอะไร
เออ แล้วก็ ที่พวกเราด้วยนะ
จะถ่ายแป๊บเดียวเพราะรถมันจอดไม่ได้ไป ไปเอาบัตรเสร็จแล้วก็
นั่นน่ะเขาเริ่มถอยไปแล้วเรือเรือเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวเรือลำนี้เต็มก็จะถอยออกแล้วก็จะ
เออนี่เขาก็ลงทุกลำแล้วนั่นนี่
ไม่เธอเห็นเปล่า
เนี่ยสิอ๋อสุพรรณหงส์ยังไม่ได้ลง
นี่นี่นี่เธอเห็นเปล่าเรือลูกเขาเรียกว่าเรือโป๊ะเรืออะไรน่ะถอยไปแล้วมาตุ้มตุ้มตุ้ม
อ๋อเหรอ ไอ้คนใส่เสื้อสีขาวใช่ไหม ไม่มันน่าจะแบบเป็นแบบ
นะ ใช่
เอาเหรอ
ไม่เอาเป็นเรือสำรองเฉยๆฟังข่าว
เอาไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เหรอเอาเป็นเรือสำรอง
เอามาลูกมาดูตรงนี้ไหม
ให้เด็กน้อยเด็กน้อย
แซงแซงมีเรือ
น้อย สงกรานต์พอดี
เข้าตรงไหน
กว่าจะออก เออกว่าจะออก
เข้าไปไหน
ก็เข้าไปตรงข้างในไง
ใครบอก
พอพอพลขับเขาลงเนาะเขาต้องเอาบัตรประชาชนไหมอ่ะ
ที่ไหน
เจอเจอ buddy ใหม่เจออย่างอย่างรุ่นน้องอย่างอย่างน้องนั่นแหละ แล้วก็เขามาจากสกลนครมานั่งรถสวัสดิการมาแล้วทีนี้มาให้ป๋าไปรับที่ เขาเอาไปปล่อยที่สวนหลวงอ่ะไปไปไปปล่อยที่สนามหลวง
ไว้ค่ะเนี่ยอากาศอย่างเงี้ยเอา นี่ ลอยมา มีเขาบอกว่าแม่ลูกแม่จะมาแล้วเราไม่มาแล้ว แม่จะไปวันที่ยี่สิบเจ็ด เรือลูกหลานชาย ทั้งหลังได้บัตรสองใบแล้วโรงเรียนพาราไม่มีบัตรให้ต้องบัตรซ้อมซ้อมใหญ่ก็ไม่มีหนูต้องไปอยู่ที่หอประชุมพี่ชายก็โทรหาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนให้เอาบัตรมาให้พี่ ถึงได้ขึ้นไม่งั้นก็ไม่ได้ขึ้นโรงเรียนใหญ่ แล้วพอวันจริง เรือทั้งหลังได้บัตรสองใบ เด็กได้แรก อันนี้เรือของลูกได้ได้สิบใบ เนี่ยไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ บอกว่า
ของแม่สองใบ ที่แรกมันจะได้หกใบแล้วทีนี้เพื่อนเขาไปหมด บางคนยังบอกให้ให้แฟนมาด้วยเขาว่าไม่มาแฟนไม่มาก็สละสิทธิ์ ทีนี้นายๆเขาไม่มาก็ยึดหมด
ไปยืนรอเนี่ย ไปยืนรอเนี่ย
เฉพาะคนที่ว่าพ่อแม่
ผมไม่เข้าใจโรงเรียนพาราไม่มีบัตรให้ตั้งแต่
นั่น
ตั้งแต่ซ้อมใหญ่แล้ว
ได้บัตรยืนด้วยนะ ได้บัตรยืน
เราไม่ได้บัตรยืน พี่ชายหนูหาต่อเพื่อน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 จนได้บัตรมาก็ยังได้ขึ้นไม่
ที่วันนี้จริงๆมันตลอดทุกงวดใช่
ส่วน
ไม่ยอม
กระแทกมาก แล้วเขาจะให้เข้า
ถ่ายวิดีโอ ใส่ ใส่ตา
นู่น เห็นเหรอ นู่นเหรอไม่เห็นหรอกมันไกลเกิน ลอยแล้ว ใช่ป่ะ
ดัง
เรามองไม่เห็นมันไกลโน่น
ที่สำรองราชบุรี
ลอยแล้วใช่ไหม
นี้เป็น
ไม่ไม่
ที่อัญเชิญพระกฐิน
ใช่ไหม ป่ะ ตาเราเห็นไหม
แล้วคือแม่น้ำ
ไปได้เหรอ
ที่นั่ง อนุท่าอะไรคะ
แต่เราลอยไปแล้วอ่ะ
ท่าราช มาเมื่อเช้ายังไล่ลงแถวสนามหลวง ไม่มาถึงท่าราชเขาเรียกว่าจะ ไม่ได้เข้า เอาไม่ได้เข้าแล้วเธอจะไปจอดไหนไล่ลงสนามหลวง อ่ะไม่เข้า ตัวมันลงได้นะ วันหัวในเรือกษัตริย์ แต่
ใช่ ใช่ใช่
พันอะไรทรงสุบรรณพันอะไรทรงสุบรรณ มันเป็นบุญของลูกที่ได้พายนะ มันเป็นบุญของเขานะ
มีอะไรได้หมด ได้หมด
ตอนที่กลับกลับลำเนี่ย วางฉันหมดแล้วฉันจะได้ภาพนี้ อากาศ อากาศเริ่มมาแล้วนะ ลงเลย
แล้วทำไมปล่อยไม่เหมือนกัน ทางโน้นไป ไปโน่นละ
ค่ะสวัสดีค่ะกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่นั่งอยู่บริเวณนี้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทุกท่านนะคะ ท่านที่ถือบัตรนะคะบัตรนั่งก่อนนะคะที่เขียนว่าคำว่าลำน้ำนะคะ ลงทะเบียนด้านขวามือท่านนะคะแล้วที่เขียนว่ากองเรือธนบุรีนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือท่านนะคะส่วนบัตรยืนนะคะที่เขียนบัตรยืนนะคะท่านก็กรุณาลงทะเบียนเราจะมีลงทะเบียนให้นะคะแล้วเราจะแถมบัตรแล้ววิธีการนะคะเดี๋ยวบ่ายสองโมงนะคะสิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น เราจะเปิดให้ทั้งสองฝั่งคือขณะนี้ที่ยังไม่ได้เข้านะคะ ท่านที่เข้าด้านด้านขวามือจะไม่มีห้องน้ำห้องสุขาเลยนะคะถ้าท่านปวดฉี่ปวดปัสสาวะปวดหนัก เชิญที่ห้องสุขาได้ บัตร ศูนย์และหกปีก็จะให้เข้าสิบคน สำหรับผู้ที่ถือบัตรยืนขอความกรุณารอก่อนนะคะทุกคนได้เข้าเหมือนกันนะคะ และขณะที่เข้าไปแล้วนะคะขออนุญาตที่ในขบวนของพระองค์ท่านเสด็จ